วันนี้จะมีการถวายราชสดุดี นะครับ มาที่โรงเรียนบ้านสร้อยพร้าว กลุ่มสร้อยพร้าว อ่าสร้อยพร้าวมาหมดเลยเลยนี่สร้อยพร้าวนี่ ทั้งลูกสำรองด้วยป่ะลูก อ่านี่บางบางบางห่างของเรามาแค่แค่นี้ครับวันนี้ มาร่วมเฉพาะมสองนะครับ นี่ กลุ่มหลังครับ ห้าโรงเรียนครับในกลุ่มของเรา
ถ้าถ้าไม่นิ่งถ้าขยับมากครูจะให้ออกไปสับอยู่แดดเปลี่ยนที่
น่าน อันนี้ครูเก๋นะครับวันนี้จะพาทำนะครับ
แต่เนตรนารียกศอกครับอย่างนี้ครับ ยกศอกนี้ ยกศอกรอไว้ ศอกซ้าย โอเค เข้ามา ใครเป็นนายหมู่ข้างหน้านะนายหมู่ หลังจากนายหมู่นะครับเรียงตามคำพูดไป
เล่นมือ เออเช้าเนี่ยอลังการนะวันนี้นะ เด็กยะนะครับจากบ้านบางห่างนะ บ้านบางห่างสังเกตว่าจะหล่อ
ช่วงแขนนะคะ หมายความว่ากองลูกเสือโรงเรียนบ้านสร้อยพร้าวจะประกอบไปด้วยลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ลูกเสือสามัญและลูกเสือสำรอง ส่วนก็จะเว้นห่างกันหนึ่งช่วงแขนค่ะ พี่ เติ้ลแถวนี้ใช่ไหม ฝั่งสำรองขยับเข้าร่มเลยค่ะลูกขยับไปเลยพื้นที่ไม่พอ ยับไปทั้งทุนได้
ไม่เป็นไรเราปรับอยู่เพราะว่าเราต้องปรับตามคน
อ่ะทีนี้ วางหางอยู่ตรงไหนคะ อ๋ออันนี้ ไม่ไม่ปนกันนะลูกไม่ปนกันค่ะ สร้อยเท้าหนึ่งกองวางหางหนึ่งกองเพราะว่ามันจะเวลาถวายวางพวงมาลามันจะได้ไม่
เพราะว่าเบิ้งตามหมวกนะ
หมายถึงว่าไม่ไม่ปนกองแต่ว่า สามัญรุ่นใหญ่ก็มาหนึ่งแถว สามัญรุ่นใหญ่สร้อยเท้าหนึ่งแถว เอาเอาแบบนี้ลูกเสือสามัญบ้านสร้อยพร้าวทำเป็นสองแถวเอาจัด ลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ทำเป็นสองแถวแล้วถัดถัดมาห่างหนึ่งช่วงแขนเป็นกองลูกเสือโรงเรียนบ้านวังหางค่ะ
บางทางตามกัปตันมา
ขยับขึ้นไปหาปังกรหญิงพิมพ์ อันนี้เป็นวางหางใช่ไหมลูกโอเค อันนี้เป็น ทีนี้หนูขยับห่างพี่หนึ่งช่วงแขน เป็นกองลูกเสือสามัญโรงเรียนบ้านไส้พร้าว ตามด้วยเนตรนารีสามัญโรงเรียนบ้านไส้พร้าวมันเรียงตามหมวกไม่ได้ค่ะพิธีนี้ค่ะเมื่อเป็นผู้กำกับสิมาเรียงตามหมวก เรียงตามกองลูกเสือค่ะ เพราะว่าเวลาพิธีจริงพวงมาลาจะวางหน้าโรงเรียนใครโรงเรียนมันนะคะ ทำพิธีถวายราช เราทำมาทุกปี ทุกครั้งที่มีการ เข้าค่ายเราก็จะทำนะคะ พิธีกรก็จะสั่งถอดหมวก คุกเข่า แล้วก็ร้องเพลงถวายราชร้องได้ไหม ลูกเสือ
นี่ครูครูเฟิร์สคนสวยนะครับ ครูสายผาวิทยาคนสวย ตอนนี้กำลังจัดแถวครูนะน่าจะยากกว่า
ตอนนี้พิธีกรบอกว่าให้เข้าแถวหน้าเด็กนะคะอย่าทำหน้าแก่
น่าจะยากกว่านักเรียน
<laughs> ให้เข้าแถวหน้าเด็ก ไอ วันนี้วันนี้ขออนุญาตนะคะไม่ได้ว่าท่านผู้บริหารนะคะวันนี้จะไม่มีผ้าหมากไม่ต้องมาบอกว่าเข้าแถวตามผ้าหมากนะคะ งานลูกเสือ ปีหนึ่งจะใส่ผ้าจังหวัดอยู่สองครั้งก็คือครั้งสวนสนามแล้วก็ครั้งถวายราชถ้าเป็นผู้บริหารเพื่อนจะใส่ผ้าผู้ตรวจนะคะแต่ผ้าผู้ตรวจจะใส่ได้ตลอดผ้าสีหมาก คือผ้าวุฒแบบจะใช้สำหรับการเรียนการสอนนะคะ
เก้าครับหกเก้า
ใช้ในกิจกรรมการเรียนการการสอน
เก้าแถวนักเรียนหกเก้านักเรียนใกล้เกินไป
เอาเอาขาเหียดไหม
พ่วงกับเขาแถวหน้าเด็กครับหน้าเด็กเด็ก
โอ้นี่ถึงสามร้อย
ผู้ใดถืออันนี้พี่บอกเจ๊หน่อย เอาผู้ใด
ส้มกับปังกร เรียนเชิญท่านประธานจุดเทียนธูปนะครับ วางดอกไม้จุดเทียนธูป เรียนเชิญท่านประธานวางพวงมาลาต่อเลยนะคะ นัด เชิญมาลูกเชิญมาหาท่านประธาน
เราจะถ่ายรูปตอนนักเรียน
เอาเอาเอาพวงใหญ่ก่อนลูก
ผู้ชายอยู่ฟ้า
เอายกมาเลย
ผู้ชายอยู่ฟ้า
เพราะว่าคะ
ผู้ชายอยู่ฟ้าผู้ชายอยู่ฟ้า
ลินน้ำกับ
พี่ปั๊มถ่ายตอนนี้แหละ
กับอัน
เดี๋ยวค้างไปก่อนค้างไปก่อน
วิสกี้ด้วยค่ะพอคะ
อันนี้เราเอาเหตุการณ์จริง
ค่ะ ยกมาเลยลูกค่ะยกมา
ลีเป็นของคู่กับการลูกเสือนะครับ ดีเจซี่
รอกันลูกรออยู่ข้างหลังข้างคุณครู พนิดา ฝั่งนี้ค่ะ ขยับลงอีกหน่อยลูกขยับลงอีกหน่อยถ่ายรูปไม่สวยครับ เรียนเชิญท่านผอ.ธนานะคะฟังพวงมาลา
ยกมาเลยลูกลงไปเลย
จังหวะนี้ละจังหวะถวายบังคมนี่ละ นี่ท่าเนี่ย ท่านี้
ลูกเสือถอดหมวก นั่ง ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทพระองค์ พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาหอบรมบ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสัมภกิจ วิทยา ทรงอาภาผ่องพุน วุฒิไกร ดังดวงจันทาพิษประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบสบสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยถวยราชไม่ขาดเอ่ย แจกธูปเลยลูกแจกธูปคนละเก้าดอกให้ผู้กำกับผู้บริหาร เชิญผู้บริหารจุดธูปบวงสรวงเลยนะคะ
เฮ็ดแน่นไร
แยก
เออ
เรียนท่าน ผู้อำนวยการกองลูกเสือ กลุ่มโรงเรียนเครือข่ายตำบลสร้อยพร้าว ที่เคารพทุกท่านครับ และลูกๆลูกเสือที่ลูกเสือเนตรนารีที่น่ารัก ทุกคนครับวันนี้ ถือว่าเป็นวันดีวันสำคัญเนื่องในโอกาสซึ่ง พวกเรามีโอกาสมาพบปะกันเนื่องในวันสำคัญ ถือว่าเป็นวันพระมหาเถราชเจ้า เป็น วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ซึ่ง เป็นผู้ก่อตั้งกองลูกเสือไทยและกองเสือป่าขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นับมาถึงปัจจุบันนี้ก็คง ร้อยกว่าปีเนาะ ร้อยกว่าปีร้อยสิบเอ็ดปีไหม นะครับ นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคณะท่านผู้กำกับลูกเสือ ที่มาจาก กลุ่มโรงเรียนเครือข่ายพวกเราทุกท่านนะครับวันนี้ท่านได้นำคณะลูกเสือเนตรนารี มาร่วมกิจกรรมซึ่งเป็นวันระลึกถึง คุณงามความดีความกตัญญูกตเวทีที่พวกเรามีต่อพระองค์ท่านนะครับวันนี้ก็ได้เห็นความเข้มแข็งได้เห็นความ น่ารักของลูกเสือ ที่ได้แสดงออกซึ่งความรู้สึกที่ดีต่อพระองค์ท่านนะครับวันนี้ก็คง ต้องขอขอบคุณ
เสือเคารพประธานกองตรง วันทยาพัฒน์ ขอบคุณท่านประธานค่ะ